นี่ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ ผมได้เช่าเหรียญหลวงพ่อคูณมาแล้วครับ อันนี้เป็น พระใหม่น่าเก็บนะครับ อันนี้เช่าจากคนเจนพบนะครับ เรามาแกะดูนะครับ นี่ครับ พระกริ่งเจริญพรนะครับ หลวงพ่อคูณบริสุทธโธวัดบ้านไร่นะครับ เนื้อมหาชนวนหนึ่งหกเก้าเจ็ดโค้ด ครับ เดี๋ยวมาดูองค์พระกันครับ นี่ครับกล่องกำมะหยี่นะครับ อย่างดีเลยครับ อันนี้ออกจากวัดก็ประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ มีเขียนไว้ในมหาชนวนพระกริ่งเจริญพร สร้าง สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ ปีห้าเจ็ดนะครับ องค์นี้ นี่ครับ เป็นอีกรูปหนึ่งครับที่น่าเก็บครับ รูปทรง ก็ว่าเป็นอาจารย์ อันนี้ผมจำไม่ผิดหรือเปล่านะครับ ที่อาจารย์เฉลิมชัยหรือเปล่าที่ออกแบบ นี่ครับ เจริญพรนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ชัด กล้องไม่โฟกัสนะครับ นี่นะครับ จะมีโค้ดใต้ฐานนะ นี่ครับ นี่ครับ โค้ดจะมีต่อโค้ดด้วยครับ พ่อคูณนะครับ อันนี้หาเช่านะครับ ตอนนี้ยังไม่แพงนะครับ หลักพัน นี่พ่อคูณนะครับ เป็นหล่อนั่งเต็มองค์นะครับ นี่ครับกล่องกำมะหยี่ นี่นะครับ จะมีกิ่งด้วยครับเนี่ย นี่ครับ อันนี้ก็เป็นบัตร นี่ข้างหลังจะบอกนะครับ ปลุกเสกพิธีสามวาระนะครับ วัดบ้านไร่ครับ ด่านขุนทด ครับ รุ่นเจริญพรหนึ่งเก้านะครับนี่ครับ บัตรรับรอง ครับ อันนี้ก็เช่ามานะครับ ใครมีมาปล่อยผมได้นะครับ รุ่นนี้นะครับ หนึ่งหก หนึ่งหกเก้าเจ็ดนะครับนี่ โคตรชัดเจน อันนี้เป็นครับเป็นพระใหม่น่าเก็บนะครับ นี่ครับหนังสือพระใหม่น่าเก็บนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ